รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีแน่นเอียดเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีทีเต็มที่เต็มพลัง
เลิศ ดีเดี๋ยวนี้แบบ
นี่เธอเดี๋ยวนี้ดังใหญ่แล้วนะดูสิเนี่ยโอ้ย
เป็นไง เป็นไง
แล้วเขาเอาไปลงนะว่าเธอน่ะจะย้ายประเทศไปอยู่ฮอลแลนด์แล้วว่าอ้าย่
ใช
นี่เธอเนี่ยเด็ดมากเลยนะสองไม้
เพราะว่ามีคลิปหลุดก็เลยอยู่ประเทศไทยไม่ได้อะไรเนี่ย มันคนละคนนี่แพรพลอยอันนั้นน้องเขาอีกคนนึง
ฮะ เอาเหรอ
นี่แล้วตัวแกเนี่ย คนหรือแมงวันหัวเขียวนะคะ
มันก็ต้องมีเขาเรียกว่าจุดเด่นของตัวเองบ้างสิคะ
เหรอเป็นแฟชั่น
เป็นแฟชั่นค่ะ
โชว์
แฟชั่นไอแลนด์
เอาใหม่คลิปแพรพลอยอันไหนอีหง
นี่ อันนี้เองนี่ฉันถามหน่อยทำไมเธอถึงตัดสินใจทำแบบนั้นน่ะวันนั้นน่ะเธอถูกุฏิแล้วมันร้อนเหรอแล้วก็เธอไปอาบน้ำแล้วทำไมอ่ะทำไมปล่อยให้ชุดชั้นในมันหล่นน่ะ
เออ อ๋อชุดชั้นในสีฟ้า
เออ
แล้วที่เอาหนังยางมารัดหัวแก้ปวดหัวนะ
ใช่
โอ้ถุยแล้วเหม็นตัวเองใส่แมสลืมนี่คนละข่าว
เอาเหรอ
ดูดีๆคลิปของแพรพลอยที่ดังๆอ่ะ
อันนี้เลย
เออ
อันนี้เลยทำไมอ่ะทำไมเธอถึงพูดแบบนั้นน่ะ
อันไหน แบบไหนคะ
ฮะ ส้มเนี่ยส้มคือว่าคนจนเขาก็ต้องกิน3 โลร้อยอยู่แล้วว่ามันก็ตามชาติพันธุ์เขาทำไมเธอไปบอกดูถูกเขาอย่างนั้นล่ะ
อ๋อที่ขายของแล้วไปบูลลี่คนซื้อไป่ด่าเขาอย่างงู้นอย่างนี้โอ้ยหุย
อ๋อ ใช
อันนั้นเขาขายทุกอย่างอันนั้นนี่
อุ๊ยไม่ใช่สักอันเลยเหรอ
คลิปแพรพลอยที่วันนั้นเรานั่งกินข้าวกันแล้วมีคนเอามาลาดอะ
อ๋อ
นี่ก็เตะเข้าไปอะโหยชัดเจนเลยนี่เดี๋ยวนี้ดังใหญ่แล้วนะนักข่าวเริ่มรุมเริ่มรับงานแล้วฉันรับงานให้เธอเนี่ยฉันสอนอะไรให้แพรพลอยเวลานักข่าวสัมภาษณ์เนี่ยไม่ว่าเขาจะถามอะไรอะไปโมโหใส่เขารู้เปล่าทำตัวดีๆเดี๋ยวฉันคอยรับงานให้
ค่ะ อ๋อค่ะ ได้ค่ะ
ฉันเรียกค่าตัวให้ล่าสุดนี้ฉันอัพค่าตัวให้ได้650แล้วนะ
เธออยู่สบายทั้งปีทั้งชาติเลย
สบาย 650
เอ้ยเดี๋ยวนะเฮียโอ๊ย เนี่ย
เนี่ยพอเหงาแล้วก็ทำเสียงดัง
ใช่เฮียก๋วยเตี๋ยวที่สั่งไปได้หรือยัง
ได้เลี้ยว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 
โอ้ ย ไม่ต้องเลี้ยวไปเลี้ยวมาเดี๋ยวก็เตี๋ยวหกได้ตรงๆเลยเฮีย
ได้ละจ้า
ได้แล้วนะนี่แล้วถามหน่อยวันนั้นเอาหนังยางมารัดหัวทำไมอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ป้าคนละคงไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช
อ๋อ
่ ไอ้ยา
คุ้นไหมคะ
ไอ้ยา
เดี๋ยวเป็นอะไรเฮีย
นี่แพ้พลอยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แข้งขวาท่องซุง
แข้งขวาท่อนสูงแข้งซ้ายอะไร
แข้งซ้ายท่องรองรางรถไฟอะไรเนี่ย
ท่อนรองรางรถไฟไม่เคยได้ยินด้วย
หมอนรองรางรถไฟ
รีบถามใช่ไหมเฮียไม่ได้คิด ขอโทษ
ไม่เป็นไรขอโซฟีหน่อยได้ไหม
เซลฟี่
ขอเซลฟี่หน่อยได้ไหมโอ้โห
ได้เลยค่ะเฮียจัดไปค่ะ
ตายเถอะชอบมากลูกถีบจิกอะโอ้โหจริงๆน่าจะกั้งคอมันเลยนะไอ้ของแบบนี้มันไว้ไม่ไล่
อยากจะให้แพรพลอยก้านคอเหรอเอาลองเอาน้ำก๋วยเตี๋ยวราดดูสิคะ
จ้า ไอ้ยาเรื่องอะไรของเรื่องเนี่ย
เอา
โอ้โหนี่ทรงผมนกมาคอย <laughs> ขอเซลฟี่หน่อยนะ
ได้ค่ะ
เซลฟี่
เซลฟี่พูดไม่ชักนะของจริง ว่าเป็นของจริงมาหากินอยู่
หากินอยู่ที่เมืองไม่ต้องร้อง
ไม่ต้องร้องนะ ขอบใจจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะเฮีย
ก็ทางตามสบายนะ
ค่ะ
อะไรขับเรือบอก
อ่ะสั่ง3ถ้วยทำไมมา2ถ้วยอ่ะ
อีกถ้วยอยู่ไหนเฮีย
ได้แล้ว
ขอโทษครับขอ
โอ๊ยค่ะ
ดูเมื่อกี้ดูอยู่คุณแน่ๆผมขอเซลฟี่ด้วยดิครับ
อ๋อได้ค่ะถ่ายได้เลยค่ะ
ไม่ใช่คุณไม่ใช่คนนู้นครับ
เดี๋ยว
น้องแพรพลอยอะครับ
อ๋อ
แพรพลอยถ่ายรูปได้ใช่ไหมครับ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
งั้นช่วยถ่ายให้หน่อยฮะ
ไม่ใช่สิ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ดิอย่างนั้นที่เพื่อนอย่าทำงั้นที่เพื่อน
ใครเพื่อน
นี่เพื่อน
เพื่อนหรือพ่อ
เฮ้ย นี่เพื่อน
ทำไมพอเราได้เหี่ยวเราต้องคบเพื่อนแก่ตามด้วยเหรอคะ
แหมมัน ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนนี่อย่าให้เพื่อนผมงองแงนะ
เป็นไงเพื่อนงอแงแล้วเป็นไง
งองแงเดี๋ยวลูดก้านเลยนะเดี๋ยวลูดก้านเลยนะ
ลูดก้านเคี้ยวใบ
กูลูดก้านมะยมแล้วมาตีคนอื่นด้วย
อ๋อนี่พวงพลังใบ ใช่ไหม พวงพลังใบ
ตอนนี้ใบไม่ค่อยมีพลังมันเพราะว่าแดดมันไม่ออกแดดมันไม่ออกนะ
ช่วงนี้ฝนตกเดี๋ยวจะถ่ายรูปกับเพื่อนหนูเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
หนูถ่ายให้ไหม
เซลฟี่เซลฟี่
หนูทำให้
มาทางนี้มาทางนี้
เปิดเลยถ่ายด้วย
นี่ชื่ออะไรคะเนี่ยชื่ออะไรชื่ออะไร
ฮะ ป๋องครับ
เอาภาพใกล้หรือไกล
เอากำลังดี
เอากำลังดี
เอาแบบ อะไรมีเดียมมีเดียม
มีเดียมมาค่ะ
มีเดียม
1 2 3
อันนี้ขอโทษจะซูมกลางไงเนี่ยฮะ
พอดีเลยเนี่ยดูรูปเห็นเปล่า เนี่ย
อ้าวเอ้ย
สวยสวย
เขาวะ
ไหนเขา โอ้ยอย่าใช้เขาเลยอายเขา
ถ่าย3 คนสิ
อ๋อเอาด้วยสรพงษ์เอาด้วยนะ
อย่าให้งองแง
โอเคโอเคโอเค ชิดกันหน่อยค่ะชิดกันหน่อยค่ะ1 2 3นับ1 2 3แล้วพูดแอะแอะ1 2 3
แอะแอะแล้วมันเห็นอะไรไหมเนี่ยใส่แมสเนี่ย
ปาก
ได้ feel ได้นี่สวยไหมคะ
โอ้ยสวยงามมากเลย
เป็นแฟนคลับเพื่อนหนูเหรอ
ใช่
ใช่
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
เฮ้ยไอ้โกลูกชิ้นเหลือเยอะไหม
ทำไมอ่ะ
ก็ถ้าเหลือเยอะก็เก็บไว้ขายอ่ะ
ผลิตภัณฑ์สมายสมายเติมความสุขทุกครอบครัว
เขาเป็นคนจีนเหรอ
โอ้เป็นคนจริง
ผักนี่เขาเรียกอะไร
ชาย
ผักชาย
ชาย
เหรออย่างถั่วงอก
เต่าแง
แล้วถั่วเหลือง
เล็กตาซอย คุณมากคุณป๋อง
เฮีย
ไปยังไงอะ
เฮียคนจีนเหรอพ่อนี่เรียกอะไร
พ่อนี่เรียกเตี่ย
แม่
อาม่า
พี่สาว
อาเจ้
น้องสาว
อาหมวย
เยอะไหม
หมด คงเดียวคงเดียว
คุณพ่อใช้อะไร
คุณพ่อใช้แส้
อ้าวงานเข้าละ
ก็ ไอ้มุกกัก
เดี๋ยวคนจีนแท้เหรอ
แท้
อย่างกินนี่อะไร
แจ๊ปึ้ง
กินเฉยๆเนี่ย
กินเจี๊ย
กินข้าว
เจี๊ยปึ้ง
กินน้ำ
กินเจี๊ยเจี๊ยจุ้ย
แล้วถ้าเกิดกินฟรี
เจี๊ยเนี่ยอย่ามาเล่นกับอ้วนอย่างนี้นะอ้วนไม่ชอบนะ ไม่เป็นไรกำเสีย
กำเสียแปลว่า
เสียเอ้ากำเสียแปลว่าขอโทษ
กำเสีย
ฮะ
กำเสียฮะ
ต่อ
แล้วถ้าเกิดกำถั่ว
กำถั่วเนี่ยเสียไม่กำพนังไม่เร่ง ถั่วเนี่ยมาจากเมืองจริงเลยนะ มาพร้อมอาเหลียงนะเว้ย
โอ้โหโลสองเท่ามา
ต้องนั่งมาเสือผึงหมองใบ
ตรงนี้เป็นไง
ตอนนี้เสืออยู่หมองอยู่
ไม่หาย
เรือสำเภาหาย
คนจีนเหรอเฮีย
คงจริง
อย่างเดินเขาเรียกอะไร
ยาง
อีสาน
นั่นมามุกอีสังเว้ยเนาะ
เฮียแพ้พอถ้าจะถาม
คางคก
คางคกขี้เกียจ ไอ้ยาไอ้นั่นมามุกอีสานคางคกนี่ขี้ข้างๆโอ้ย
โอ้ยเมื่อกี้เหมือนเอ้ยโอ้โหโทรศัพท์สั่น ว่าไงคะนี่ผู้จัดการส่วนตัวของแพรพลอยค่ะ ใช่ค่ะที่เป็นคลิปดังช่วงนี้ค่ะ อะไรนะคะจะมาสัมภาษณ์รายการอะไรคะ ชำแหละโซเชียลอ๋อของพี่บอลใช่ไหมคะ
เคยดูรายการ
ได้ค่ะได้ค่ะคิวว่างแต่ว่าต้องมาสัมภาษณ์วันนี้เท่านั้นนะคะ วันนี้เท่านั้นอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเฮียเนี่ยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการชำแหละ
พี่บอลไม่รู้คิวว่างหรือเปล่า ใช่เมื่อกี้เหมือนมีรับงานไปแล้วค่ะเดี๋ยวเช็คก่อนนะวันนี้มีคิวอะไรเนี่ย
วันนี้เหรอ มีไปอะไรเนี่ยไปเตะต้นกล้วยที่
ไม่ใช่ละนั้นงานแกแสดงว่าว่างใช่ไหม
ว่า
เอาเข้าใจผิดว่างพี่ว่างมาสัมภาษณ์ได้เลยค่ะมาได้เลยนะมาวันนี้เลยค่ะมาวันนี้เลยค่ะน้องกำลังว่างอยู่ใช่ค่ะ แล้วเราต้องไปงานไหนต่อป่ะพี่บอลแป๊บนึง
ไปงานที่อยุธยาไง
จ๋า
ใช่
อยุธยา พี่ใจที่เดียวเหรอ
แค่นี้แหละ
อ๋อโอเคใช่หรือเปล่าวันนี้หรือเปล่าดูดีๆ
เอ้ยพรุ่งนี้
เอาพรุ่งนี้พี่บอลพรุ่งนี้ว่างว่างมาสัมภาษณ์ได้เลยค่ะเอาไปพอว่างมาสัมภาษณ์ได้เลยค่ะใช่ค่ะ อ๋อ ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่
พี่บอลพี่บอลพี่บอล ฮัลโหลมาสัมภาษณ์ได้เลยค่ะสัมภาษณ์ได้เลยค่ะว่างว่างค่ะ
เฮ้ย
ว่างแล้วว่างแล้ว
ว่าง ว่างว่าง
เขาอยู่นี่ไงบอลนี่ไง เนี่ยบอลยิ้ม
ผมชอบผมไม่รำคาญผมชอบ
สวัสดีค่ะพี่เชิญเลยค่ะเปิดรายการเลยค่ะ
ฮะ
สัมภาษณ์ได้สัมภาษณ์ได้ว่างค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการชำแหละโซเชียลนะฮะ
อ้าว
เรื่องราวที่กำลัง
เดี๋ยวครับแป๊บครับ โอ้โหมัวแต่ว่างไม่ว่าง เมมจะเต็มแล้วเนี่ย
อ้าว
เฮ้ย
โอ้โหแล้วมีการ์ดอะไรเอาใส่การ์ดยัง
ใส่แล้ว
อันนี้การ์ดอะไร
ไม่
อันนี้การงานแต่ง
แน่แต่งใครอ่ะ
แต่งลูกชาย
แน่
ลูกชาย
อุ้ยถามไว
ลูกชาย
เมื่อกี้เขากินอะไรไปแล้วคะพี่บอลคะเขากินอะไรไปหรือเปล่าเมื่อกี้จะบอกแป๊บหนึ่งเขารีบพูดบอกแคปหนึ่งแคปหนึ่งเมื่อกี้
อะไรนะฮะ อ๋อเขาเป็นผู้ชายที่เกิดปีขานฮะ
อ๋อ
ผู้ชายเสือเสือ
อ๋อแคปหนึ่งนะ
ฮะ
แคปหนึ่ง
แป๊บหนึ่ง
อ๋อค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการชำแหละโซเชียลนะครับเรื่องราวที่กำลังเป็นประเด็นในโลกโซเชียล กับสุภาพสตรีท่านนี้ครับบอกได้เลยว่าไม่มีใครคาดคิดและไม่มีใครคาดถึงว่าเขาจะเป็นนักมวย ขอต้อนรับน้องแพรพลอยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
เรื่องราวมันเกิดขึ้นยังไงน้องแพรพลอย
คือวันนั้นทำไมตากล้องมือสั่นเนี่ยไปทำอะไรมาคะเนี่ย
อยาก
อ๋ออยาก
ใกล้แล้วพระอาทิตย์ตกดินครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะตื่น
เรื่องราวที่คุณวันนั้นเป็นไง
ที่
ที่ไปเตะเขา
ไปเตะเขาไม่เคยไปเตะใครด้วยค่ะหนูไม่เคยเตะใครด้วย
อ้าวคุณ
ใช่
ก็เขามาลาดคุณ
ใครมาลาดหนูหนูไม่เคยลาดหนูไม่ได้
คุณแพรพลอย
ไม่ใช่ค่ะ
คุณคือ
หนูชื่ออะไรเนี่ย
อ้าว
น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มผลิตจากปลาทะเลสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนู
คุณวาวา
วาวา
ไม่ใช่แพรพลอย
ไม่ใช่ค่ะ
โถแล้วไม่ดูตา ให้ดีก่อนนะ แน่ นี่
นี่ คิ้วเลย
ค่ะสวัสดีค่ะก็คือเรื่องราววันนั้นเกิดขึ้นจากที่ว่าหนูเพิ่งออกจากไร่สับปะรดใช่ไหมก็ไปหักสับปะรดกันนะทีนี้ว่าโรงงานขับประกาศว่าต้องรีบเอาไปสับปะรดไปส่งโรงงานวันนี้จะได้ราคา10
เรื่องราวมันเกิดขึ้นยังไงครับ ฮะ
บาทเพราะว่าถ้าหลังจากวันนี้แล้วมันจะเหลือราคา6
อ๋อเหรอ
บาทแล้วชาวไร่สับปะรดก็จะไม่ได้กำไรอะไรเลยก็หักเสร็จแล้วถึงประมาณสักเที่ยงคืนน่ะไอ้รถโรงงานมันก็เอาสับปะรดออกใช่ไหมแล้วเราก็มานั่งกินร้านข้าวต้มกันก็คุยกันว่าเอ๊ะเดี๋ยวหมดสับปะรดหน้านี้แล้วนะแล้วเราจะไปปลูกอะไรกันต่อดีเพราะว่าแบบว่าฝนมันก็ไม่ค่อยตกไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ สับปะรดลูกขนาดไหนฮะ
ลูกขนาดนี้ครับ
โอ้ยไม่เอามาฝากบ้าง
มันกำลังออกดอก
แน่น่าเสียดาย
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นเป็นไง
ไปปลูกไอ้มะม่วงครับ
มะม่วงอะไรฮะ
มะม่วงน้ำดอกไม้ครับ
เหรอ
ครับผม
เป็นไงลูกใหญ่ไหม
โอ้โหลูกใหญ่ขนาดนี้
ว้าว
ครับ
ลูกใหญ่มากเลย
ครับผมรสชาติหอมหวานกรอบอร่อยน่ารับประทานมากครับ
โอ้โถดีแล้วที่ไม่เอามาฝากผมผมกินไม่ไหวหรอกลูกใหญ่จัด
ใช่ก็เลยไม่ได้
มันใหญ่จัดใครจะกินไปได้บ้า
ใช่ ใช่ใช่ก็เลยทำแบบพันลูกเล็กทำมะม่วงแบบ
แล้วนึกยังไงคุณถึงได้เกิดเรื่องราวไปเตะเขาไปต่อยเขาเขามาทำอะไรคุณ
ไม่ได้เตะต่อยใครเลยนะคะก็พอใจในราคาสับปะรด10 บาทวันนั้นนะคะ
เฮ้ยคุณจะไป ในภาพมันออกมาขนาดนั้นคุณเขาเอาน้ำราดหัวคุณเหรอฮะ
ไม่มีใครเอาลาดเลยค่ะฉันนั่งกินกันอยู่ 3-4 คนค่ะ
คุณแพรพลอย
ไม่ใช่ค่ะ
คุณคือ
หงค่ะ
ฮะ
หง
หง
หงค่ะ
ไม่ใช่แพรพลอยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แพรพลอยอีกแล้ว
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วคุณถ่ายเขา
ถ่ายเขา
แล้ว ถ่ายที่ไหนเนี่ย
นี่
หน้าผมไปนู่น
ขออีกทีได้ไหมฮะ
ไม่ใช่แพรพลอย
ไม่ใช่ค่ะ
คุณหง
หงค่ะ
ปะโถ
จะตีก็ตีเก่ง
ไม่คุณไม่หรอ
โอ้ย
เรื่องราวตรงนั้นนะฮะ
ก็คือแบบว่าไม่มีอะไร
นี่ก็ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่คุณนี่นะ ตลอดเลย
ฮะ
ใครอ่ะ
รู้จักเหรอ
โกบอย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โกบอยคนละคน ไอ้นี่
เอ้าไอ้นิกกี้มาเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้คู่กัน
ขอโทษขอโทษขอโทษ
คนละคน
แล้วเดี๋ยวไหนแพรพลอยนี่ไงแพรพลอย
แพรพลอยไหนอะ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่แพรพลอยผมเพ่งเพ่ง
ดูให้ดีเขาเป็นนายกหรือเปล่า
ใช่พี่พวง
เดี๋ยวจะจัดงานขึ้นบ้านใหม่ด้วยเขาจะเพ่งเพ่งอีกรอบไหมคะมีสิทธิ์ไหมคะ
โอ้ยงั้นเดี๋ยวผมไปช่วงที่เขากลับแล้วแล้วกัน
โอเค
แล้วคุณเชิญเดี๋ยวผมไป
ของคุณบ้านที่สองเขาก็เพ่งเพ่งเหรอ
โอ้โห
เพ่งอีกแล้ว
ฮาราก้า
โอเค
น้องแพรพลอย
คนนี้คนนี้
ฮะ
คนนี้ค่ะ
คนไหนแพรเมืองการ
ใช่ใช่
เดี๋ยวนะอะไรนะ
คนไหนแพรเมืองการ
แต่คุณพูดตลกวันนี้ผมอยากจะขำคุณจังจัง
เดี๋ยวนะครับ ช่างภาพคุณทำไมหน้าผากมันแดงขนาดนี้ล่ะคะ
อ๋อ เขามีร่างทรงเฉพาะกวนอูฮะ
อ๋อร่างทรงเฉพาะกวนอู
อันนี้เขาสกุลอิมอ่ะเรื่องราวตอนนี้คุณผู้ชมครับ เรา ได้อยู่กับน้องแพรพลอยสุภาพสตรีที่แข็งแกร่งดุจดังหินผา
นี่แล้วเขาจะทำงานแล้วแกอย่าไปแทรกเขาอีกนะรู้ป่ะเดี๋ยวหนูด่าเพื่อนหนูให้
คุณจะคอยเตือน
เดี๋ยวเตือนให้
เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องรีบไปตัดต่อแล้วปล่อยด้วย
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะไม่เป็นไรพี่บอล
คุณผู้ชมครับ
ดูจังหวะเวลาจะแทรกดูจังหวะของเดี๋ยวก็ตบปากซะนี่ ดี
นี่คือว่าเพื่อนรักเพื่อน
ด่าเพื่อน
ต้องเตือน
ใช่ค่ะใช่
คุณผู้ชมครับ
แล้ว
น้องแพรพลอย
เข้าไปในกล้อง
คือ
ตัดต่อได้ไหมที่ตาแข็งจะตบตาหลุดเลย เถียงเหรอเถียง
คุณต้องเชื่อเพื่อนคุณ
เถียงแล้วเขาจะทำงานแล้วเนี่ย
ขอบคุณคุณมากครับ
ค่ะไม่เป็นไรพี่บอลทำงานเลยค่ะ
สุภาพสตรีที่ชื่อแพรพลอยคุณผู้ชมครับบอกได้เลยว่า
กี่หนละ
เขา
ไม่เคยจำอ่ะไม่เคยจำอ่ะ ค่ะเสียงแห้งหมดแล้วเนี่ย
คุณผู้ชมครับ
ตลอดเวลาเบื่อบอกเลยเบื่อมากต้องมานั่งคอยปรามต่อหน้าคนอื่น
ผมเป็นคนที่ไม่รำคาญใคร
คนเยอะแยะ
ขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรพี่บอลหนูจำให้อยู่แล้ว
คุณผู้ชมครับ หยุดรีบขัดทำไมแล้วเขากำลังเพลินอีก เกิดอะไรขึ้นลูก
ก็ไปกินข้าวอะค่ะแล้วก็เจอแบบผู้ชายแบบทรงอย่างพี่บอลเนี่ยแหละเหมือนมาลาดหัวเอาเหมือนเอา
ไม่อยู่ๆเขาจะมาราดหัวเลยมันคงเป็นไปไม่ได้มันต้องมีที่ไปที่มา
รักหนูด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลย
โอ้ยดีมากเลยดีมากเลย
เฮ้ยตำรวจยศอะไร
เป็นโจรครับ
เป็นโจรครับเป็นโจรเท่าไหร่
ทำห้างครับ
โจรตามห้าง
ใช่
ขโมยอะไรฮะ
ขโมยมายุ
ขโมยวิทยุ
ใช่
อ้าวถูกเฉยเลย